ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ M สาวเหนือพาเที่ยว วันนี้จะพามาเที่ยวปราสาทเมืองเก่านะคะ อยู่ตำบลโคราชอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะ สร้างขึ้นตามรูปแบบสถาปัตยกรรมเขมรโบราณ ศิลปะแบบ บายนนะคะ ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 18 ค่ะ ตรงกับรัชกาลพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เป็นอโลคยาสารหรือศาสนสถานประจำสถานพยาบาล ตามคติความเชื่อพุทธศาสนาลัทธิมหายาน ก่อสร้างด้วยศิลาแลงและหินทรายมีปราสาทประธานอยู่ตรงกลาง หันด้านหน้าไปทางทิศตะวันออก มีวิหารหรือบรรณาลัยอยู่มุมทิศตะวันออกเฉียงใต้ของปราสาทประธาน หันด้านหน้าไปทางทิศตะวันตกโคปุระหรือซุ้มประตูทางเข้าอยู่ทางทิศตะวันออกแนวกำแพงสร้างต่อออกจากสองข้างของโคปุระล้อมรอบโบราณสถานทั้งหมด ห่างจากมุมกำแพงทิศตะวันออกเฉียงเหนือเล็กน้อยเป็นที่ตั้งของสระน้ำรูปสี่เหลี่ยม ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันนะคะ จุดบริเวณรอบๆปราสาทนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เป็นปราสาทเล็กๆนะคะ ปราสาทเมืองเก่านะคะ จะมีจุดเช็คอินด้านหน้านะคะ ถึงแล้วโคราชบ้านเองค่ะ จุดบริเวณนี้จะเป็นจุดด้านในปราสาทนะคะ จะเป็นหินศิลาแลงทั้งนั้นเลยค่ะ ชมจุดบริเวณรอบๆปราสาทเมืองเก่านะคะ พื้นที่จะเป็นปราสาทเล็กๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะคะในโคราชค่ะ จุดบริเวณนี้จะเป็นเหมือนพิธีกรรมทางศาสนานะคะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับ M สาวเหนือพาเที่ยว ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ